เป็นคนเล่นประกาศบ่
เอ้าผู้เลี้ยงนี่ก็ต้องเอามือคนคนคนมึงก่อนนี่ครับ
ว่า
แม่น
คนเลี้ยงมันเลี้ยงคนเลี้ยงสินะ โอ้กระลุดมือนี่เซ็ตบักไงคัก
แต่สิย้อนย้อนบ่ได้ก็ก็ได้ย้อนทางปีกันเลยแต่ฟังปีไป อันจับอยู่ในหัวมันก็สิบ่ตก
ดูมาดูมามีมามี ดูมามี
หนูสิรุดมือดูมันกัด มามาพ่อหาขวานไม่หาตี หลุดเด้อเมื่อล่างสูตรเด้อล่างสูตรนี่
ไปเลยครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอกับหนูนาอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับมือนีผมมาส่งหนูของฟาร์มพี่จู
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเนาะสวัสดีครับ ครับผมอ่าผมให้แนะนำจักหน่อยครับผมตอนนี้เขาอยู่ไสครับผม
อ่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่เทศบาลตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับ ครับผม เทศบาลตำบลพ้นสะนะครับอำอำเภอทาบอนะครับเนาะจังหวัดหนองคายนะครับเนาะอ่านะครับผมมาส่งหนูมือนี้นะครับกะกะเฮ็ดไงพอสมควรนะครับของลูกฟาร์มนะครับกะผมมือนี้นะครับกะให้เพิ่นแนะนำบ่อนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบใดมาแน่นะครับเพราะว่าแต่ละคนศึกษาคนละแนวทางครับอ่าคิดว่านะครับเฮ็ดแบบนี้นะครับมันสิอ่าหนูมันสิบ่กัดลูกเฮ็ดแบบนี้นะครับหนูหนูมันสิใหญ่เร็วนะครับเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับก็เลยสิให้เพิ่นพาเบิ่งบ่อนะครับเนาะบ่อเขาเป็นในลักษณะไหนแน่ครับผม
โพนสาครับผม แมนครับ ครับผม ได้ครับผมเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้ครับ
เริ่มจากฟังพุ่นเนาะครับเนาะครับผม
ครับผม อ่าบ่อของอ่าหนูนาจินตนาฟาร์มมันจะเป็น
ครับผม
บ่อแบบเหลี่ยมเนาะได้มาจากการอ่าเบิ่ง
ครับ
YouTube หลายๆช่องนะครับ
ครับผม
ก็เน้นประหยัดพื้นที่นะครับ
นี่ประหยัดพื้นที่นะครับเนาะ
ครับผมอ่าสำหรับอ่าความกว้างของบ่อนะครับก็จะเป็นความกว้าง
ครับ
แปดสิบเซนนะครับแล้วก็ยาว
ครับ
อ่าเมตรหกสิบนะครับผม
เมตรหกสิบเนาะครับครับผม
อ่ามาเบิ่งใกล้ๆทั้งในบ่อครับก็จะกั้นเป็นสองห้องนะครับ
ครับ
การหนูก็สามารถอ่าผ่านไปได้ก็จะแบ่งเป็นห้องนอนนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นห้องอาหารนะครับ
ครับ
แล้วก็ ก่อนที่หนูของพี่อเล็กจะมาลงมือนี้นะครับอ่าฟาร์มของ ของผมก็จะมีการร่องพื้นนะครับก็จะเป็นปูนขาวนะครับ
ครับ ครับ
มีปูนขาวแล้วก็มีทรายนะครับทรายห้อย
ครับ
แต่จากการศึกษาหลายๆซ่องนะครับ ก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับว่ากี่เวิร์กบอลนะครับ
อ่าครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็มีปูฟางนะครับก็พี่อเล็กก็แนะนำให้ฟางหลายๆแดนะครับ เพราะว่ามันมีช่องอากาศมันมีช่องแสงหลายเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมแล้วก็ที่มี อ่าอิฐบล็อกสองก้อนก็คือกั้นห้องเนาะแล้วก็มีจอหุ้งให้มันโดดข้ามไปข้ามมาได้เนาะ
ครับผม
ครับผม อ่าครับ
แล้วก็เห็นเห็นมีทางขางพร้อมนะครับเนาะทางขางนี่เฮ็ดเพื่อ
อ่าครับผม
เฮ็ดเพื่อหยังครับ
ข้างคางนะครับก็จะเป็นอ่าการระบายอากาศเนาะการระบายอากาศให้
อ่าครับผม
ทุกบ่อเนี่ยอากาศมันโล่งนะครับและอย่างหนึ่งหนูให้มันได้ให้มันได้กินกันให้ส่งมันมันบ่อยู่หน่อยอย่างนี้นะครับ
อ่าโอ้ครับผมก็คือ
ครับผม
ก็คือให้จัดการระบบระบายอากาศเนาะ
แมนครับ
ครับผมเราบ่อเฮาเนี่ยครับกอกอจะก่อนครับผม
บ่อนี่ความสูงกอซีก่อนนะครับ
กอสี่ก่อนเนาะ
แมนกอซีก่อนครับ
ก็คือเฮาเฮาเทพื้นในในระบบอ่าบ่อกอเฮาจะกอเพิ่มนะครับเนาะ
แมนครับ
อ่าครับผมให้เบิ่งระบบน้ำจังน้อยนะครับเนาะระบบน้ำ
อ่าระบบน้ำอ่าฟังพูดกันเลยครับค่อยแจ้งครับ
อ่ามาพี่เนาะ ครับ
อ่าสำหรับฟ้าก็สามารถเปิดได้สองข้างเนาะ
อ่าครับผม
ระบบน้ำครับ ด้านในก็จะเป็นอ่าท่อใยหินขนาดหกหกหุ่นหกนิ้วเนาะ
ครับ
หกนิ้วนะครับก็ตาม ศึกษาจาก YouTube แหละครับก็จะเป็นการกัดเป็นระบบอ่าน้ำแบบสแตนเลสเนาะ
ครับ
กระจัดอ่าหนูพุกใหญ่ใช่พูดเหรอครับอ่าง่ายๆ
อ่าครับผมทีมงานทีมงานเพจเนาะก็คือ
แมน
อ่าจุกน้ำตัวนี้ก็คือการกันสแตนเลสก็คือสิว่าเขาขีดสนิมเนาะ
ครับผม
อ่าก็ผมก็คือน้ำตัวเนี้ยคือเฮ็ด พอให้หนูกินได้ถ้าถ้ามันกินเหลือมันก็สิระบายออกมาฝั่งนอกเลยเนาะอ่าระบายมาฝั่งนอกแล้วกับถาดอาหารครับที่ที่เพิ่มเติมจากผู้อื่นเนาะครับเนาะก็มีถาดอาหารที่อ่าเป็นอัตโนมัติเนาะเป็นถาดอาหารอัตโนมัติเนาะ
ครับผม แมนครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้เบิ่งเนาะ
อ่าครับผม
อันนี้ก็ด้านด้านบนนะทั้งเทิงก็จะเป็นอ่าหินทับไว้เนาะผู้ใดจะมีหินนั่งก็ทับไว้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็กันความชื้นหรือว่ากันพวกกินมันออกเนาะ
ครับ
มันก็จะซอยได้นะครับเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นท่อใยหินขนาดอ่า หกนิ้วนะครับความสูงห้อตัดประมาณยี่สิบเส้นนะครับแล้วก็ จอจอบอ่าเป็นช่องแบบนี้เนาะขึ้นมาประมาณสองเส้นเด้อ สี่ด้านเด้อครับ สี่ด้าน
คือจอให้อาหารมันออกเนาะจอให้ถาดอาหารออกทั้งถาดให้
แมนครับจอหายหามันออก
ให้เคี่ยกินได้เนาะ
ถูกต้องครับเวลา อ่าเวลาอ่าใส่งานก็ว่างไว้ก็จะมี
ครับ
อ่าถาดอาหารเนาะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจีสาธิตได้เบิ้ง
อ่าครับผม
ครับเดี๋ยวเขาจะได้เห็นภาพเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึงก็ เอาไว้ข้าวเปลือกนะครับไว้ข้าวเปลือกก็โล่งๆไปเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
บ่บ่มีผลต่อกินกินบ่จางเนาะอยากกินย่ำได้กับบุฟเฟ่ต์รสนะครับแล้วก็ด้านในอ่าบ่อก็สิมี
ครับ ครับ ครับ
อ่ากันมดนะครับเพราะว่าฟาร์มนี่ก็คือจะมีปัญหาเรื่องมดมดแดงเนาะเฮาสิกันทุกอ่า
ครับ เป็นซอกฉีดธรรมดาสิเนาะ
ตุ๊กแก แมงซอกกันมดครับ
อ่าซอกกันมดก็คือบ่บ่มีผลต่อหนูนะครับเนาะบ่อ่าซอกกันมดนี่มีผลต่อแค่สัตว์บ่มีกระดูกสันหลังนะครับเนาะหนูหนูเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังบ่มีผลต่อหนูเนาะ
อ่าครับผม อ๋อครับ บ่มีผลเนาะ
ครับผมระบบทั้งนอกนะครับระบบน้ำนะทั้งนอกก็คือ สิเป็นสายน้ำนะครับเนาะ
ครับผม นี่ก็สายน้ำนะพวก
ครับ
วัดระดับน้ำครับ
อ่าครับผม
ตามร้านเกษตรก็มีเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นท่อ พี วี ซี อ่าสำหรับอ่าทาย
ระบบท้ายน้ำทิม
น้ำน้ำทีมครับน้ำทีมของหนูครับผม
ระบบท้ายน้ำทิมเนาะก็คืออ่าถ้าคุณเปิดได้ป่ะครับเปิดเปิดได้
ฟังพี่เปิดได้ครับเวลาเขาเอาสายประป่ามาแย่ได้เลยนะครับ
อ่าครับผม
ไล่น้ำออกไปฟังพูดให้ต้นกล้วยกินรด
ครับผมก็คือ
นะครับแล้วก็พอเวลาใส่แล้วก็ปิดไว้กันหนูกันเงี้ยมันเข้าไปเนาะ
ครับ
อ่าก็ปิดไว้
อ่าเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ
ครับผม
แล้วก็มีถังน้ำอัตโนมัติเฮาเนาะอันอันนั้นเป็นลูกร้อยป่ะเดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับ เดี๋ยวเขายางเขายางไปเบิ่งกันเลยครับผม
ถังน้ำอัตโนมัติเนาะ
ครับผม เบิ่งอ่าฟ้าบ่อไปข้างๆนะครับก็จะแบบมีสองร่มเนาะฝั่งซ้ายขวานะครับ ก็ส่วนมากก็ทีทึบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สว่างประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แต่ที่ work บ่ work ก็ถ้าถ้า work ผลงานของหนูเทือนเด้อ
ถ้าเบิ่ง ถังน้ำเฮาครับผม
ครับ ทั้งน้ำกับ อันนี้ก็จากต่อมาจากระบบประปานะครับ
ครับ
พอระบบประปาเสร็จปุ๊บมันจะมีอ่าลูกลอยนะครับ
ลูกร้อยทั้งทั้งทั้งเทิงเนาะ
อ่าครับผมเส้นกล้องมาเบิ้งครับ
เป็นลูกร้อยเนาะ
ง่ายๆครับ
เป็นลูกร้อยเนาะ
แมนหลังจากน้ำเข่ามันมาครับน้ำเข่าแล้วก็จะมี นี่เลยครับน้ำออก
อ่าน้ำออก
น้ำออกก็จะมีเกลียวเกลียวนอกเกลียวในครับก็ ผู้ใดมีแบบใดก็ซื้อซื้อมาใส่ได้นะครับ ก็ลอง adapt เอา
อ่าอันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับเนาะก็คือ
ครับ
เฮาสามารถเฮ็ดถังน้ำอัตโนมัติได้เพราะว่าระบบน้ำเฮาคือมันมันกันน้ำบ่ในเขาบ่อยแล้วคือมันสิกินสิเหรียญขนาดใดมันกันพักพักน้ำออกอยู่แล้วเนาะ
แมน ไม่ต้องไป เอ่อยุ่งยากเรื่องปัญหาเรื่องน้ำนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับขอเสริม
ครับ
สำหรับอ่างน้ำครับ
ครับ
การจากการศึกษาล่ะครับ ก็จะมี จุกน้ำให้ต่ำกว่าอ่า
ครับ
อ่างน้ำนะครับ
ต่ำต่ำกว่าประมาณจากเส้นครับผมประมาณสองเส้นเนาะก็คือ
ประมาณสองเส้นก็ได้ครับประมาณสองเส้น
น้ำเขาพุ่งออกนี่จังไดมันก็บ่ชื้นเขาบ่เนาะจังไดก็พัก่น้ำออกอยู่แล้วเนาะ
แม มันมันบ่กระเด็นออกสิครับมันบ่กระเด็น
อ่าครับผม
กันเรียนได้เลยครับ
อ่าครับ
และอย่างหนึงก็อย่าอย่าให้มันกว้างไหลนะครับเพราะว่ากว้างเดี๋ยวหนูมันสิเข้ามาอยู่ครับ
ครับ เอาครับก็คือ
มันสิเข้ามานอน
ครับผมให้ให้มันเดป่าไปกินซื่อเนาะ
แม่นครับ
ในลักษณะแบบนั้นเนาะ
ครับและก็สำหรับหนูน้อยก็ อันนี้ครับบันไดก็ให้มัน
บันไดเนาะ
เอาบันไดให้มันก็ได้ครับ
ครับ
นี่เลยเฮ็ด slope จังซี่นะครับ
ครับอ่าบางคนว่าย่านหนูมันกินบ่ได้นะครับหนูมันบ่เคยกินเคยให้กระป๋องมาก่อนนะครับจังใดเขาก็สิปรับสัญชาตญาณเขากินเองได้เนาะบ่ต้องบ่ต้องเป็นห่วงเนาะ
ครับ อืม อืมเขาก็สิ แล้วเขาก็สิดม
อ่านะครับอยู่ดม
ตั้งเทื่อ อ่าคันเฮาย้านหนูบ่กินเฮาก็ อ่ากดให้มันเปียกๆหรือว่าจังซี่ก็ได้ครับ
ให้มันไปได้กินในเปียกๆก่อนเนาะเอามาชื่นล่อ
อ่าให้มันรู้ว่าหม้องนี้มีน้ำเด้อจังซี่นะครับเออมาลองสิครับ
เอามาล่อมันก่อนเนาะ ครับผม
หัดให้หนูกินครับ
ครับผมตอนนี้เขามีประมาณจักบ่อครับผม
ตอนนี้ที่อ่าหนูนาจิรดาฟาร์มก็คือเริ่มต้นที่สิบ สี่สิบบ่อใหญ่นะครับ
สี่สิบบ่อใหญ่เนาะ
ครับ แล้วอ่าคันทาผู้ใดที่ กั้นสมมุติว่ากั้นจังซี่กั้นเป็นห้องในคือจะได้แปดสิบ
ครับ แปดสิบเนาะเดี๋ยวไปดู
ครับผมแปดสิบบ่อครับผม แต่ตอนนี้คือทดลองเลี้ยงเป็นบ่อโล่งบ่อใหญ่อ่าสี่สิบบ่อก่อนนะครับ
ครับผม
ว่ามันสิมีผลดีปานใดนะครับ
ครับผม ครับผมแล้วสำหรับนะครับอ่าคนที่ติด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 ต่อมาเบิ่งล่ะครับ จะติดต่อได้ช่องทางไหนแน่ครับผม
ครับผม ก็สามารถอ่าโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หก เก้า สี่ นะครับ
นะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หก เก้า สี่นะครับเนาะอ่าย้ำอีกหนึ่งนะครับว่าเฮาอยู่ไสนะครับเนาะ
ครับผม อ่าสำหรับอ่าฟาร์มของหนูนาจิรดาฟาร์มก็อยู่ที่เทศบาลตำบลโพนสาอำเภอทบจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับผม เทศบาลตำบลโพนสะนะครับเนาะอำเภอทาบ่อจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็มี
ครับผม
ช่อง YouTube พร้อมนะครับเนาะช่อง
แมน
YouTube ของ
ของของฟาร์มเลยครับ
ครับผม
กับพิมพ์มาเลยอ่า หนูนาจิรดาฟาร์ม
ครับผม
นะครับก็ พ้อกับผู้เบาบรอปันใดครับ
<laughs> ครับผม
ก็สิคุยแนะนำเรื่องหนูการอัปเดตของฟาร์มนะครับ ของหนูนาจิรดาฟาร์มครับ
ครับผมกับผู้ได้สีติดต่อนะครับอ่าอ่าเริ่มติดต่อได้ประมาณสองโมงเช้านะครับเนาะ
ครับ
สองโมงเช้าฮอดประมาณห้าโมงแลงนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งงานนะครับก็ให้โทรมาถามก่อนนะครับเนาะเพราะจะได้ฮู้ว่าเอออยู่บ่อยู่หรือรับแขกได้บ่รับแขกได้แม่นเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ
ครับผม ก็ยินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับ
ครับผม ครับผมก็สุดสุดท้ายนะครับหนูนาเล็กฟาร์มกับอ่าพี่พี่
พี่จูครับ
พี่จูนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอฝากฟาร์มครับเนาะของหนูนาจิรดาฟาร์มอ่าไว้ด้วยนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นกับพี่จูนะครับก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้แค่อาจจะที่บ่ต่อไปอาจจะเป็นร้อยแล้วขยายได้แถวนี้แล้วเนาะจะให้พ่อเลี้ยงหนูนะอ่าก็เห็นเห็นดีด้วยใช่ไหมครับเห็นดีแบบไหนนะครับวิธีเฮ็ดเนี่ย โอ้โหเรามาสอนแน่เนี่ย ต้องเลี้ยงเนาะต้องเลี้ยงให้พ่อก็เลี้ยงธรรมดาใช่ไหมเนาะเลี้ยงไม่ได้ลูกก็ได้ผมมาดูฝั่งนี้แล้วเลี้ยงแค่สองเดือนก็ได้ลูกแล้วที่ตัดสินใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหม หรือเปล่าเนาะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม